นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ขับได้นาน 7 เดือนไม่ต้องจอดชาร์จบ่อย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา เราได้เคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัวเวอร์ชันจำหน่ายจริง ของรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อย่าง lightyearzero ไปแล้ว โดยรถยนต์รุ่นดังกล่าวนั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่มาพร้อมกับระบบชาร์จไฟโซลาร์เซลล์เป็นส่วนเสริม เพื่อยืดระยะเดินทางของรถให้ไปได้ไกลมากขึ้น ด้านประสิทธิภาพของรถนั้นตัวรถมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 60 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด 625 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP แต่หากการเดินทางใช้ความเร็วต่อเนื่องที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถจะมีระยะเดินทางได้น้อยลงมาที่ 560 กิโลเมตรต่อชาร์จ ซึ่งยังไม่รวมระยะเดินทางจากการชาร์จไฟของแผงโซลาร์เซลล์โดยค่ายอ้างว่าจะสามารถให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อวัน เมื่อจอดชาร์จไฟในวันที่แดดปกติ CEO ของค่ายกล่าวว่า อ้างอิงจากการเดินทางโดยเฉลี่ยประมาณ 35 กิโลเมตรต่อวัน ในภาคใต้ของสเปนในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน รถคันดังกล่าวนั้นจะสามารถขับได้นานถึง 2 เดือน ก่อนที่จะต้องชาร์จไฟอีกครั้ง และสำหรับในแถบประเทศที่มีแดดจัด รถคันดังกล่าวนั้นอาจขับได้นานถึง 7 เดือน ด้วยการชาร์จไฟเพียงครั้งเดียว แน่นอนว่าสำหรับใครที่ขับรถไปทำงานและกลับบ้านไม่เกิน 70 กิโลเมตร lightyearzero จะช่วยประหยัดค่าเชื้อเพลิงได้มากเลยทีเดียว และสำหรับใครที่ต้องการเดินทางไกลก็ไม่ต้องกังวล เนื่องจากตัวรถนั้นมาพร้อมกับระบบชาร์จไฟจากภายนอกเช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป โดยจะให้ระยะเดินทาง 32 กิโลเมตร เมื่อชาร์จกับไฟบ้านทั่วไป 1 ชั่วโมง 200 กิโลเมตร เมื่อชาร์จกับสถานีชาร์จทั่วไป และ 500 กิโลเมตร เมื่อชาร์จกับสถานี Quick Charge เพียง 1 ชั่วโมง ส่วนการชาร์จไฟจากโซลาร์เซลล์นั้น 1 ชั่วโมงจะให้ระยะเดินทางได้ราว 10 กิโลเมตร และล่าสุดทางค่ายได้อัปเดตความเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยเป็นการประกาศความสำเร็จในการทำให้ lightyearzero คันนี้ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีค่าสัมประสิทธิ์การลากที่ต่ำที่สุดในโลก โดยตัวเลขดังกล่าวนั้นได้รับการยืนยันในอุโมงค์ลม FKFS ในเมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมัน ภายใต้การควบคุมและดูแลตามระเบียบ WLTP ซึ่งตัวรถ lightyearzero นั้นสามารถสร้างค่าสัมประสิทธิ์การลากได้ต่ำเพียง 0.175 โดยเป็นรองเพียง Mercedes EQXX ซึ่งมีค่า CD เท่ากับ 0.170 แต่สำหรับ Mercedes EQXX นั้นเป็นเวอร์ชั่นของรถต้นแบบที่ยังไม่มีแผนจะผลิตจริง สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านั้นค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการกินพลังงาน ส่งผลต่อระยะเดินทางของรถต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้ง ด้วยค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศที่น้อย บวกกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ทำให้ lightyearzero คันนี้สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด 625 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้ง และระบบโซลาร์เซลล์ที่ให้ระยะทางเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 70 กิโลเมตร ในจุดนี้ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะหากคุณเดินทางวันละไม่เกิน 70 กิโลเมตร และอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีแดดออกเป็นส่วนใหญ่อย่างประเทศไทย คุณก็แทบจะไม่ต้องจอดชาร์จไฟภายนอกเลยทีเดียว หรืออย่างน้อยก็ช่วยประหยัดค่าไฟได้อย่างแน่นอน ส่วนด้านการทำตลาดนั้นทางค่ายได้เริ่มเปิดให้สั่งจอง lightyearzero แล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีค่าตัวที่ 255,000 ยูโร หรือประมาณ 9.3 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาในฝั่งของยุโรป แม้ว่าราคาค่าตัวจะสูงลิ่ว แต่ปัจจุบันก็มีคำสั่งซื้อเข้ามาแล้วกว่า 1,000 คัน โดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้นจะเริ่มเดินสายการผลิตในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หลังการทดสอบทุกอย่างเสร็จสิ้น นอกจากนั้นในอนาคตทาง Lightyear มีแผนจะผลิตรุ่นที่มีราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 ยูโร หรือ 1.1 ล้านบาท เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์คันนี้ หากนำมาใช้ในประเทศไทยจะน่าสนใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ